สวัสดีครับ วันนี้เราจะย้อนไปคุยกันถึงเหตุการณ์หนึ่งที่เอ่อค่อนข้างสะเทือนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ เมื่อ ยี่สิบสาม ปีก่อน
ค่ะ เหตุการณ์เผาสถานทูตไทยในกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราจะมาดูกันว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่ อะไรเป็นชนวน อะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญ แล้วผลที่ตามมาเป็นยังไงบ้างนะครับ จากข้อมูลที่เรามี
ค่ะ ถ้าให้เริ่มเลย จุดเริ่มต้นจริง ๆ มันมาจากข่าวในหนังสือพิมพ์กัมพูชาฉบับหนึ่ง ชื่อรัศมีอังกอร์นะคะ
อ๋อครับ ข่าวเกี่ยวกับอะไรครับตอนนั้น
เขาอ้างคำพูดของนักแสดงหญิงชาวไทยคนหนึ่ง บอกว่านครวัดเป็นของไทย
โอ้โห เรื่องนี้เองเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าภายหลังนักแสดงท่านนั้นก็ออกมาปฏิเสธนะคะ แล้วก็มีคนตั้งข้อสังเกตด้วยว่า เอ๊ะ หรือว่าเป็นการจงใจปล่อยข่าวเพื่อทำลายชื่อเสียงกันแน่
อืม แต่แม้ว่าข่าวจะจริงหรือไม่จริงตอนนั้นมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ไปเลยใช่ไหมครับ เหมือนไปจุดประเด็นอะไรบางอย่าง
ใช่ค่ะ มันไปปลุกกระแสชาตินิยมในกัมพูชาขึ้นมาอย่างรวดเร็วมาก คือมีการพูดกันปากต่อปาก สื่อสิ่งพิมพ์ วิทยุก็ช่วยกันโหมกระพือเข้าไปใหญ่
ครับ
จนสถานการณ์มันแรงขึ้นเรื่อย ๆ เลยค่ะ ถึงขั้นที่นายกฮุนเซนตอนนั้นต้องออกมาตอบโต้ แล้วก็สั่งแบนละครไทยทั้งหมดเลย
โห มีการแบนละครไทยด้วย
ค่ะ
งั้นเรามาไล่เรียงเหตุการณ์กันหน่อยครับ วันที่เกิดเหตุการณ์รุนแรงจริง ๆ คือ ยี่สิบเก้า มกราคม ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ค่ะ เริ่มมีการรวมตัวประท้วงที่หน้าสถานทูตไทย จากหลักสิบเอ่อแป๊บเดียวกลายเป็นหลักพันเลย
พันคนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือสถานทูตไทยเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติกัมพูชาเลยนะ
อ้าว อยู่ตรงข้ามตำรวจเลย แล้วทำไมถึงบานปลายได้
นั่นน่ะสิคะ คือผู้ชุมนุมก็เริ่มบุกรุก ปีนกำแพงเข้าไปทำลายทรัพย์สิน แล้วก็ก็จุดไฟเผาสถานทูตเลย
เผาสถานทูตเลย
ใช่ค่ะ แล้วไม่ใช่แค่สถานทูต ร้านค้าธุรกิจ หรืออะไรก็ตามที่เป็นสัญลักษณ์ของไทย ก็โดนไปด้วยหมด
โอ้โห รุนแรงมากจริง ๆ ครับ แล้วทางการกัมพูชา ตอนนั้นท่านทูตชัชเวชชาติสุวรรณท่านได้ขอความช่วยเหลือไหมครับ
ท่านทูตพยายามติดต่อขอความช่วยเหลือนะคะ ติดต่อพลอเตียบัน ซึ่งเป็นรมวกลาโหมกัมพูชาด้วย แต่ข้อมูลที่เรามีคือไม่ได้รับคำตอบสนองทันที
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ หรือบางทีก็ได้รับคำตอบกลับมาว่าตำรวจควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว ทั้งที่จริง ๆ คือมันมันคุมไม่อยู่แล้ว
มีรายงานว่าตำรวจยืนดูด้วยซ้ำ
มีรายงานแบบนั้นจริง ๆ ค่ะว่าเจ้าหน้าที่บางส่วนยืนดูเฉยๆ ตอนที่สถานทูตกำลังถูกเผา
แล้วเจ้าหน้าที่สถานทูตล่ะครับ ปลอดภัยไหม
สุดท้ายท่านทูตกับเจ้าหน้าที่ต้องปีนรั้วด้านหลังสถานทูตหนีเอาชีวิตรอดค่ะ บางส่วนก็หนีข้ามไปที่สถานทูตญี่ปุ่น ซึ่งเขาก็ให้ความช่วยเหลือ
โอ้โห ฟังดูน่ากลัวมาก
และที่แย่ไปกว่านั้นคือมันมีข่าวลือแพร่สะพัดเข้ามาอีก ไม่รู้มาจากไหนว่ามีคนกัมพูชาถูกทำร้ายในกรุงเทพ
อ้าว ยิ่งโหมเข้าไปใหญ่เลยสิครับ
ใช่ค่ะ ฝูงชนยิ่งโกรธแค้นหนักขึ้นไปอีก แล้วเอกสารสำคัญต่างๆ ในสถานทูตก็ก็เสียหายยับเยินเลย
พอข่าวกลับมาถึงเมืองไทยแน่นอนว่าคนไทยก็คงไม่พอใจมาก รัฐบาลไทยตอนนั้น ท่านนายกทักษิณชินวัตรท่านทำยังไงบ้างครับ
โอ้โห ตอบโต้เร็วมากค่ะ มีการเรียกประชุมคอรมอฉุกเฉินทันที แล้วก็ประณามเหตุการณ์ ยื่นหนังสือประท้วง
ครับ
เรียกทูตไทยกลับ ลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูต ปิดพรมแดน แล้วก็ระงับความช่วยเหลือต่างๆ ที่ไทยเคยให้กัมพูชาด้วย
ถือว่าเป็นการตอบโต้ที่เอ่อค่อนข้างแข็งกร้าวมาก
ใช่ค่ะ แข็งกร้าวแล้วรวดเร็ว
แล้วก็มีการเตรียมแผนอพยพคนไทยที่ใช้ชื่อว่าปฏิบัติการโปเชนตงใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ตั้งเชื่อตามสนามบินในพนมเปญ มีการระดมกำลังพลและยุทโธปกรณ์แบบ ต้องบอกว่าจัดเต็มเหมือนกันนะคะ
จัดเต็มยังไงบ้างครับ
ก็มีเครื่องบินลำเลียง ซี สิบสาม เอช ตั้ง ห้า ลำ เครื่องบินควบคุม จี สองสองสอง อีกหนึ่งลำ คอมมานโดจากทอ แปดสิบ นาย ทหารราบอีก สามสิบ นาย มีรถฮัมวี่ มอเตอร์ไซค์ยุทธวิธี
โห มี เอฟ สิบหก ด้วย
ใช่ค่ะ เอฟ สิบหก ติดอาวุธ สอง ลำ บินคุ้มกัน แล้วก็ยังมีแผนสำรองเป็นกองเรือเฉพาะกิจอีกต่างหาก มีเรือหลวงจักรีนฤเบศรด้วย
โห เตรียมพร้อมขนาดนี้แสดงว่าสถานการณ์ตอนนั้นนี่ คือประเมินว่าเสี่ยงมากจริง ๆ แล้วปฏิบัติการอพยพเป็นยังไงครับ
วันรุ่งขึ้นค่ะ สามสิบ มกราคม พอทางกัมพูชาเขายอมเปิดน่านฟ้าให้ เพราะคงเห็นแล้วว่าสถานการณ์มันคุมไม่อยู่จริงๆ
ครับ
เครื่อง ซี หนึ่งสามศูนย์ เอช ก็บินจากดอนเมืองไปลงที่สนามบินโพเชนตงเลย ทหารไทยก็ลงไปตั้งแนวคุ้มกัน แล้วก็เริ่มอพยพคนไทย
อพยพได้กี่คนครับตอนนั้น
ประมาณ เจ็ดร้อย คนค่ะ ก็สำเร็จลุล่วงด้วยดี ท่านทูตกับเจ้าหน้าที่สถานทูตก็ขอกลับเป็นเที่ยวบินสุดท้ายเลย
ถือว่าปฏิบัติการสำเร็จแต่ก็มีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นด้วยใช่ไหมครับ ระหว่างนั้น
ใช่ค่ะ มีอุบัติเหตุที่น่าเสียใจมาก คือเฮลิคอปเตอร์ เอส เจ็ดสิบหก บี ของกองทัพเรือ ประสบอุบัติเหตุตกที่จันทบุรีระหว่างปฏิบัติภารกิจสนับสนุนนี่แหละค่ะ
ครับ
ทำให้เรือโทธรรมเนียมโกษาจันทร์เสียชีวิต แล้วก็มีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บอีกสามนาย
เป็นการสูญเสียที่น่าเสียใจจริง ๆ ครับ แล้วหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดคลี่คลายลง ทางฝ่ายกัมพูชาเขาดำเนินการยังไงต่อครับ
รัฐบาลกัมพูชาก็ออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการนะคะ แล้วก็ประกาศว่าจะชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมด ทั้งสถานทูตแล้วก็ธุรกิจไทยที่เสียหายไป รวมๆแล้วประมาณ หก ล้านดอลลาร์สหรัฐ
มีการจับกุมผู้ก่อเหตุไหมครับ
มีค่ะ จับกุมไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน มีทั้งบก.หนังสือพิมพ์ ผู้จัดรายการวิทยุที่ถูกมองว่าปลุกปั่นด้วย แต่กลุ่มสื่อเนี่ยเหมือนจะได้รับการประกันตัวไปไม่ได้ถูกตั้งข้อหาอะไร
อ้าว แล้วคนที่ลงมือเผาจริงๆล่ะครับ
คนที่ลงมือเผามีบางส่วนถูกตัดสินจำคุกค่ะ แต่ก็ประมาณ หก เดือน ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาก็ต้องใช้เวลาอยู่พักใหญ่เลย กว่าจะค่อยๆ ฟื้นกลับมาเป็นปกติ
สรุปแล้วเหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนสำคัญมากเลยนะครับ ว่าข้อมูลที่ยังไม่ชัดเจน หรือแม้แต่ข่าวลือเนี่ย พอไปเจอกับเรื่องชาตินิยมที่มันอ่อนไหวอยู่แล้ว
ค่ะ
มันจุดชนวนความรุนแรงได้ถึงระดับนี้เลยจริง ๆ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เห็นถึงการตอบสนองที่เอ่อค่อนข้างเด็ดขาดของไทยในการปกป้องพลเมืองของตัวเอง
ใช่เลยค่ะ มันแสดงให้เห็นถึงพลังของข้อมูลข่าวสารจริง ๆ ไม่ว่าจะจริงหรือลวง มันแพร่เร็วมาก แล้วก็มีผลกระทบสูงมาก โดยเฉพาะเมื่อมันไปเจอกับเรื่องละเอียดอ่อนอย่างชาตินิยม หรือประวัติศาสตร์บาดแผล
ครับ
มันสามารถเอ่อลัดขั้นตอนทางการทูตปกติ แล้วก็สร้างความเสียหายใหญ่หลวงได้ในเวลาอันสั้นเลย
ก็น่าคิดนะครับว่าในยุคปัจจุบันที่ข้อมูลข่าวสารมันเร็วกว่าเมื่อ ยี่สิบสาม ปีก่อนมาก ๆ ความเปราะบางของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เมื่อถูกท้าทายด้วยเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ หรือความรู้สึกของชาติแบบนี้ มันจะยิ่งเป็นยังไงต่อไป แล้วเราจะรับมือกับมันได้ดีแค่ไหน